สวัสดีค่ะนี่นะคะวันนี้นะคะพามาดูค่ะนี่ค่ะโต๊ะนะคะเนาะหน้าท็อปค่ะไม้โอ๊กอย่างสวยเลยนะคะนี่ค่ะแต่ที่สำคัญนะคะที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะนี่ค่ะเราเห็นไหมคะมุมมุมค่ะมุมโค้งอย่างสวยงามเลยอ่าเห็นไหมคะนี่ค่ะ หนาทั้งหมดนะคะสี่เซนสี่เซนกว่านะคะเนาะเกือบห้าเซนเนาะนี่ค่ะเป็นไม้โอ๊กโอ๊กแท้ๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะอ่า ค่ะทำแล้วนะคะเก็บสีเรียบร้อยเคลือบด้านนะคะทุกคนเคลือบด้านนะอ่าเป็นยูรีเทนนะคะเคลือบแข็งนะคะทุกคนตระกูลเดียวกับอ่าที่เราทาพื้นนะคะสวยงามมากเลยเห็นไหมคะทุกคนนี่ค่ะใครสนใจทักได้นะคะนี่เป็นหน้าท็อปนะคะอย่างสวยเลยค่ะราคาไม่แพงมากนะคะแต่ถ้าใครอยากได้พร้อมนะคะพร้อมขาโต๊ะนะคะก็เป็นอย่างนี้นะคะขาเด็กนะคะทุกคนเด็กสีดำสวยมากนี่เห็นไหมคะนี่ค่ะให้ดูชัดๆเลยนะคะขอบเขาค่ะ นี่ขอบเขาค่ะ นี่ค่ะโค้งมนสวยเลยค่ะ ค่ะฝีมือเรานะคะเข้าเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยฝีมือของช่างเรานะคะนี่ค่ะ